แอดไลน์คนคุยง่ายๆ มือใหม่ก็มีเพื่อนบนไลน์ได้เช่นกัน ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูวิธีการแอดไลน์ เพิ่มเพื่อนนะคะบนไลน์กันเนาะ ซึ่งอันดับแรกนะสิ่งที่เราต้องมี1เป็นเบอร์โทรศัพท์ของคนนั้นที่เขาสมัครบัญชีไลน์หรือ 2 ก็คือ ID ไลน์ของคนนั้นๆ ถ้าเราไม่รู้ ID ไลน์ของเขาเราจะไม่สามารถแอดได้นะคะทุกคน ซึ่งเราก็อาจจะเป็นจะต้องแบบว่าเธอขอไลน์หน่อยอะไรแบบนี้ หลังจากที่เรามี ID ไลน์แล้ว ก็ให้เราเข้าไปที่ไลน์ได้เลย และให้เรามาที่คำว่าหน้าหลักค่ะทุกคน จากนั้นให้เราไปที่ตัวนี้นะคะ จะเป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายบวก แล้วก็มีสัญลักษณ์บุคคลให้เรากดแตะเข้าไปค่ะ จากนั้นให้เราไปที่ปุ่มคำว่าค้นหา และให้เรานะคะใส่ ID ไลน์ของเขา อย่างเช่น คนคนนั้นอาจจะตั้ง ID ไลน์เป็นเบอร์ หรือบางคนอาจจะตั้งเป็นชื่อแล้วก็ตัวเลข อันนี้เราก็ใส่ไปนะ นี่ค่ะทุกคนกดคำว่าเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ ปั๊บ ทีนี้มันก็จะขึ้นเพิ่มเพื่อนแล้ว ว้าว สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ